อดใจรอฟังผลเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท บัตรคนจนมีสิทธิ์ได้กลุ่มเดียวหรือไม่ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลข่าวสารในวันนี้เกาะติดสำหรับมาตรการจากเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทที่พ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกท่านรอคอยรอรับฟังนะคะซึ่งในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปนะคะเนื่องมาจากเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทที่พ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกท่านรอคอยนะคะว่าจะได้รับจากทางพรรคเพื่อไทยนะคะซึ่งเป็นนโยบายที่ทางพรรคเพื่อไทยให้ไว้ตอนหาเสียงนะคะทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอนะคะ ซึ่งสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปนะคะก็มี รุ้นนะคะว่าจะได้รับทุกคนหรือไม่เพราะก็มีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขหลังจากมีหลายฝ่ายนะคะค้านและก็เสนอให้ทางพรรครัฐบาลนะคะได้ตัดสินใจใหม่นะคะว่าอาจจะต้องตัดสิทธิ์กลุ่มที่มีฐานะออกนะคะไม่ต้องแจกทุกคนนั่นเองซึ่งก็ระบุว่านะคะโครงการนี้มีหลายอย่างที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนเช่นการให้สิทธิประชาชน ห้าสิบหก ล้านคนเปลี่ยนเป็นเฉพาะกลุ่มเพื่อลดภาระการคลังซึ่งคาดว่าน่าจะใช้แหล่งเงินจากงบประมาณซึ่งจะต้องให้รัฐสภาอนุมัติหากเป็นเช่นนั้นก็น่าจะได้ใช้ในช่วงเดือนกันยายนปีหน้าเลยทีเดียวนอกจากนี้จะต้องตัดรัศมีการใช้เงินออกไปจากเดิมที่กำหนดใช้ในระยะ สี่ กิโลเมตรแต่จะต้องเป็นทั้งอำเภอหรือเขตเดียวกันหรือไม่นั้นก็ต้องมีการพิจารณาอีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางรัฐบาลก็จำเป็นต้องแจกเงินเป็นเงินดิจิทัลเพื่อบังคับให้มีการใช้จ่าย ส่วนคนที่จะมาขึ้นเงินก็ต้องลงทะเบียนและเสียภาษีด้วย ทั้งนี้การแจกเงินอาจจะไม่ได้พร้อมกันและอาจจะได้ใช้เงินในช่วงที่มีวันหยุดเช่นปีใหม่หรือสงกรานต์เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวและเชื่อว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะกลับไปใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังเนื่องจากมองว่าเป็นการพัฒนาระบบขึ้นมาใหม่ต้องใช้เวลานานและยุ่งยาก สำหรับเรื่องดังกล่าวนะคะซึ่งก็มีข่าวสารล่าสุดว่าโครงการนี้เดินหน้าอย่างเดียวไม่มีถอยหลังนะคะ เพราะเงินดิจิทัลวอลเล็ตเป็นเรื่องสำคัญเหมือนการแก้ปัญหาปากท้องของพ่อแม่พี่น้องคนไทยจึงจะต้องทำและต้องทำออกมาให้ดีที่สุด ให้ถูกต้องตามกฎหมายที่สุด ให้คนที่ได้รับผลประโยชน์สูงสุด พร้อมบอกว่าจำเป็นต้องนำแอปพลิเคชันเป๋าตังมามีส่วนร่วม เพราะต้องการให้มีความสะดวกและง่ายให้กับประชาชนใช้ได้อย่างสบายใจ โดยทุกอย่างนะคะจะมีความชัดเจนนะคะและฟังผลพร้อมกันนะคะในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ตามที่ท่านนายกเศรษฐาทวีสินบอกไว้ว่าให้รอฟังผลผมคนเดียวนะคะ ไม่ต้องไปถามท่านอื่นนั่นเองนะคะ ก็จะมีการประชุมนะคะ และก็มีความชัดเจนนะคะ อดใจรอนะคะ ในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ชัดเจนแน่ๆนะคะ ทั้งแหล่งเงินและรูปแบบการแจกเงินและใครได้บ้างซึ่งแน่นอนนะคะ กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเป็นกลุ่มแรกนะคะ ที่จะได้รับกันชัวร์อยู่แล้ว เพราะเป็นกลุ่มผู้มีรายได้น้อยตรงตามหลักเกณฑ์ที่ต้องช่วยเหลือนะคะ สิบห้าถึงสิบหก ล้านคนนะคะ ส่วนอีกสองทางเลือกนะคะ ว่าจะตัด กลุ่มที่มีเงินเดือนเกินห้า สองหมื่นห้าพัน บาท และมีเงินในบัญชีเกิน หนึ่งแสน บาท หรืออีกกลุ่มนะคะ ที่มีเงินเดือนเกิน ห้าหมื่น บาท และก็เงินในบัญชีเกิน ห้าแสน บาทออกนะคะ กลุ่มไหนในสองกลุ่มนี้นะคะ จะได้รับเงินหรือจะโดนตัดสิทธิ์ออกนั้นก็ต้องรอดูว่าจะโดนตัดสิทธิ์ทั้งสองกลุ่มนี้เลยหรือไม่ได้เฉพาะบัตรคนจนกลุ่มเดียวหรือไม่อย่างไรนะคะ รอฟังผลนะคะ ในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้พร้อมๆกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านก็อดใจรอกันอีกหน่อยนะคะ แต่ในส่วนของการรับเงินนั้นที่ทุกคนสอบถามกันเข้ามานะคะว่า จะได้รับตามที่ท่านนายกบอกหรือไม่นะคะว่าในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นจะโอนเงินให้รวดเดียวก้อนเดียวนั้นนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็ยังไม่มีข่าวว่า อาจจะเป็นไปได้หรือไม่นะคะ ซึ่งก็ต้องรอฟังความชัดเจนเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งก็อาจจะเลื่อนไปก่อนสงกรานต์หรือประมาณเดือนเมษายนหรือเดือนพฤษภาคมนะคะ แต่ที่แน่ๆนะคะก็หวังว่าอย่าให้เลยไปจนถึง เดือนกันยายนในปีหน้าเลยนะคะ เพราะคนไทยทุกท่านนะคะก็รอใช้เงินในส่วนตรงนี้นะคะ และก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ทางประเทศไทยนะคะ มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็คอยเกาะติดข่าวสารกันไว้ ไม่ว่าจะเป็นการแจกเงินจากทางรัฐบาลหรือมาตรการช่วยเหลือต่างๆทางช่องก็นำมาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องฟังในทุกๆวันอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มนี้อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่กำลังเป็นที่จับตาน่าสนใจสำหรับการช่วยเหลือ พ่อแม่พี่น้องชาวไร่ชาวนานะคะ ที่ได้รับกันมาอย่างต่อเนื่องหลายปีแล้วนะคะสำหรับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือไม่เกินครัวเรือนละ สองหมื่น บาทนะคะ เงินในส่วนตรงนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องชาวนาจะได้หรือไม่ก็รอลุ้นนะคะไปด้วยนะคะ ก็ขอให้ได้รับกันทุกคนนะคะ เพราะพ่อแม่พี่น้องชาวนาก็เดือดร้อนนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะมาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ คลิปนี้ทางช่องขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ